สวัสดีครับ วันนี้ จะมา ถ่ายคลิปให้ดูหน่อยเป็น คลิปการ เพิ่มแรมนะครับ ของ ตัว คอมพิวเตอร์ แบบ PC นะครับคอมพิวเตอร์ ตั้งโต๊ะนั่นแหละนะครับ ก็ อย่างปัญหาของเครื่องนี้คือแรมเดิมนะครับมัน เสียไป ซึ่งประกันอะไรก็ไม่มีนะเป็น แรมที่มากับเครื่องแต่ตัวนี้ที่ซื้อมาใหม่ตอนนี้มีประกัน lifetime นะครับ ก็ เป็น King Max นะครับก็ราคาก็เกือบเกือบพันนะครับ ก็เลยซื้อมา2กิก ก็ เวลาซื้อมานี่ก็จะ ต้องดูแรมเก่าหน่อยเพราะว่าแรมตัวเก่าเนี่ย เป็น512นะบัสในการเชื่อมต่อของมันเนี่ยมันอยู่ที่667 เมกะเฮิรตซ์นะครับเลยซื้อตัวใหม่มาเป็น2กิก800เมกะเฮิรตซ์นะฮะ เพราะถึงซื้อเร็วกว่า 667 ไปนี่ก็ ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับเพราะว่ามัน จะอิงกับตัวที่ต่ำสุดครับบัสต่ำสุด หรือไม่นั้นนะ และอย่างหนึ่งก็คือมันจะมีราคาถูก กว่าบัสสูงๆนะครับ นี่ สังเกตว่าสล็อตยังเหลืออีกนะฮะก็เดี๋ยว สาธิตเลยละกันก็คือ แค่เอาแรมตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไป อีกอย่างหนึ่งก็คือประเภทของแรมอันนี้จะเป็นประเภท DDR2 นะครับ ช่องสล็อตก็สำหรับ DDR2 แล้วนะ อันนี้แกะกล่องออกมาแล้วครับสังเกตเห็นว่านี่ก็คือ แรม2กิก ใส่เข้าไปเพื่อ ให้มันเร็วขึ้นนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเครื่องนี้มันสามารถ ทำงานได้รวดเร็วกว่านี้เนื่องจากมันตอนนี้มัน เปรียบเสมือนเป็น โรคเฉยชาอยู่นะครับเพราะขาดแรมไป2กิกของเดิมมัน อ้าวเดี๋ยวใส่ไปที่เดิมนะครับสังเกตว่าสล็อตช่องนี้แหละที่เราจะใส่เข้าไป นะครับ ทีนี้เดี๋ยว ก็ทำได้ด้วยการดันเข้าไปเลยนะ ตอนนี้ใส่ไปแล้วนะครับ ทีนี้มาเทสดูว่าเครื่องทำงานเป็นปกติหรือเปล่า เดี๋ยวทำการเปิดเครื่อง กด ตอนนี้ก็รอก่อนนะครับ เพราะว่าเครื่อง กำลังรัน ดูว่า2กิกนี่เป็นไงบ้างนะครับ เปิดตอนนี้รันเข้าสู่ Windows นะครับ เสร็จละ มาเทสตรงนี้นะครับว่าสเปคมันเท่าไหร่ สังเกตเห็นว่าตรงนี้ขึ้นเป็น2 กิก DDR of RAM นะครับ เรียบร้อยนะครับ ซึ่งความเร็วตัว CPU ตัวนี้มัน จะอยู่ที่ 2.0 กิกะเฮิรตซ์นะครับเรียบร้อยครับสำหรับการติดตั้ง แรมครับ สวัสดีครับ